มื้อนี้สิเปลี่ยนเมนูครับ มื้อนี้ลงน้ำ มื้อนี้สิพาไปหาปลาแล้วเนาะ แม่นบ่ เอาเหยาะลงไว้แล้วสิพากันไปหาปลาครับ มื้อนี้ครับ เพิ่นสิตึกสะดุ้งพร้อม ติดตามเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดครับ คลิปที่แล้ว
ออกมาจากบ้าน
หาเห็ด คลิปนี้หาปลา ปลาเหยาะครับ ติดตามเบิ่งครับ มาฮอดหมายครับ เอาครับ มาฮอดทีมงานกันเพิ่นลงก่อนแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับ แม่เอาป้อมครับ คือเอาครับ เพิ่นมาหากินนำกันครับ นี่ครับ ยายมีครับ ยายมีกับนางเอกเอ็มวีเฮานี่แหละครับ เจ๊ก้อยคนเดิมนี่แหละครับ วันนี้เพิ่นก็มานำมื้อนี้ เพิ่นสิยกสะดุ้งครับ
เป็นจังได๋ อันน้ำมื้อแลงตก
นี่แหละครับ ตอนนี้ก็กำลังพุ่น ครับพุ่นก็เจ๊น้อยครับ เพิ่นหาหน่อไม้มาพร้อมครับ มาตื้มกันครับ นี่แหละครับ ติดตามมันครับว่าคลิปนี้จะเป็นอะไรครับ กำลังกัดครับตัวนี้ครับ อันนั้นคือเก่าครับ เขียนไกลๆกับพ่อใต้คนเดิมนะครับคุณครับ พ่อใต้ทักทายเอฟซีนะครับพ่อใต้ นี่พ่อใต้คือเก่าครับ คนเดิมครับ ทีมงานเฮาครับ ครับ เตรียมตัวแล้วครับ ครับ ครับ
เอาแบกอันนี้ก่อน
แบกไว้แล้วกันนี่ครับ
เออ แบกแหก่อน จังคือ
เอาติดตามครับว่าจะได้น้อยได้หลายครับ รับรองว่ารับประกันนะครับวันนี้ครับ
ไปหาลูกไป
ก็เสบียงครับ เสบียงเฮาก็เตรียมมาพร้อมครับ สุดๆ นะ อันนี้ก็นางเอกเอวีกินมะม่วง
หันไม่เผลอนั่น
เบิ่งครับ มีไฟซนแล้วครับตอนนี้ครับ เอาละ อ้าว รุ่นละวาเนี่ยเอาละครับ ติดตามเบิ่งครับ ไปได้หน่อยหลายๆ ครับวันนี้ครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่อว่าหยัง ผู้ใดชื่อว่าหยังโทรมาน่ะ เออ เล่าให้แน่ตุ๊ป้อม ว่าอีหยังอะสิ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา ซุ่มสู้ใจ สู้ใจ
โอ้ย จน
ออกมาครับ ใต้เพิ่นกำลังเคลียร์กรอบ ตามครับ ครับปกติปลาโดหลายอยู่นี่ครับ ตามครับ
เอาไม้ค้ำอีกเหรอนี่น่ะ ได้อยู่ได้ มันโดนมีอันนั้นโดนด่างเฮามันต่ำนี่น่ะก็มันเลยโดน
เออ
เอาค้ำอีกเหรอนี่
โอ้ปลาโดโดดแล้วเด้อค่ะนี่
กระโดดโดดแล้ว
พอกินละงานนี่
คิดกัน เออกระยาแล้วอุ่นเจอแล้วบัดนี้ มันมี กลาง ดีเด้อปลาเด้อ กลางกระดุมก่อนเด้อ กลางกระดุมเท่า รอดแล้ว
ครับ เอาครับวันนี้ก็ตอนนี้เห็นปลาโดด้วยนะครับ ตามเพิ่งวันนี้ได้แน่ของใหญ่แน่นอนตามครับ
อย่าโยนทืนเด้อกดทิ้นเนี่ย
เราลุ้นครับเราลุ้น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  เหนือแล้ววันนี้เราลุ้นอันนี้ก็เอาใส่ที่ไว้กับครับ
ใส่
ป่า
ใส่ยัง
ตามครับว่าตัวเป็นอะไรครับ
อันนี้นะเซียนเลยค่ะนี่ เซียนหวานแหมือฉมัง
กัดซาดอยู่ดิ
มาแล้วนะคะสะดุ้งมาแล้ว
เพราะว่านะฮะเว้ย พ่อปุระทั้งหุ่นทั้งด่าง มาเลาะ มาเลาะด่าง
กระเทยอุบลมักลักหัวคนไปนอนกก กระเทยมักจกนั่นคือกระเทยน้องบัว กลางคืนออกล่ากลางเว้นออกหาล่อเลี้ยงงัวเว้าแล้วอยากหัว
วิถีธรรมชาติบ้านเราเด้อจ้า บ่ได้เมื่อกรุงเทพก็มาหากินสิก็ได้ตัว
หมู่กระเท ย เมืองสุรินทร์ หัวโปกแต่น้อยคักหลายกระเทยคอนแก่น
อะไร
หน้าขาวเป็นแว่นก็เลยปีปียโสธร
มาแล้วบาท
เป็นผัวก็ได้เป็นเมียก็ได้เมืองอุดร
ต้องสร้างสถานการณ์
ขี้แตกใส่บอล
ว้าผมสร้างสถานการณ์แล้วมันต้องฮอด
นะ นะเป็นจัดหนักกระเทยสารคาม
นี่
โคตรทุ่มทุนสร้างกระเทยงามเมืองร้อยเอ็ด หาเซินแต่เห็ด
ไป
หมูกระเทยมุกดาหารสกลนครดินแดนแห่งเมืองกระเทยมานว่าแต่ออกบานสามสี่ไม่
ยังเอาลูกไทยเอาเลยลูก
ในขั้นต่ำ
นั่น
ปรากฏ
บอสตัวนี้เนี่ย เออใช่ก็ได้
ยายมีได้ปรากฏแล้ว
เย้ ช่อนครับช่อนแน่นอน โอเค
โอ้ยยายมีได้ปรากฏนะคะ
ได้
กระเทยโคราชผู้เฒ่าผู้บ่าวผู้ฟาดเบิด แต่งตัวเลิศเลิศกินเหล้าขาว
เอาครับวันนี้พ่อใต้ผมลุยเลยนะครับตอนนี้ลุยเองนะครับ
เงียบ
ติดตามครับติดตามพ่อใต้มั้งครับ
หน้าตาเสย
ครับ
หมู่เฮากระเทย แห่งเมืองนครพนม กระเทยอำนาจเก่งกว่าทีมชาติเรื่องแลนด์ใหม่ กระเทยของใหญ่มอบให้กระเทยบุรีรัมย์ สเต็ปหน้า คักกว่าหางเครื่องวงหมอลำโดดเดาจนจำคักแน่กระเทยกาฬสินธุ์ ได้ผัวโคตรไวกระเทยชัยภูมิกินไม่จนแก้มบุ๋มกระเทยที่เมืองหนองคายกระเทยเมืองกาญลีลาทายากกันหลายและขอปิดท้ายศรีสะเกษนี่โคตรดงกระเทย
มาเลยเด้อปลาก้อยเฮาบาทนี่ นี่เด้อปลาก้อยเฮากำลังจะเสด็จขึ้นมาจากคลองนะคะ
โอ้โห ตายแล้วเรียบ
กำลังคั่วครับคั่วเห็ดเมนูก้อยครับเดี๋ยวพ่อผมจะก้อย ติดตามครับรสชาติเป็นไงครับ เตรียมเห็ด ก้อยครับก้อยมดแดงครับ ลองนะ เพื่อที่มันสีบนหยาบ ครับติดตามนะครับพ่อผมเป็นคนก้อยผมเป็นคนเตรียมครับ เอาไปหน่อยครับ อันนี้จะเป็นต้มครับอันนี้เอาไปต้มกระดูกเอาไปต้มเนื้อเอาไปก้อย ติดตามเมนูครับ นี่ก็จะเป็น ก้อยครับซอยครับซอยแล้วก็จะมาคั่นมดแดงครับ ก้อยปลาดูครับ
ไปเลยจะไปเล่นเด็กโทรศัพท์กูอีเดียนี่ ย่ำกินมันกินหลายเด้อหลาน โอ้ ขอบไข่เด้อหาหน่วยเด้อ
นี่หรอวะ
โอ้ยตลาดเพิ่นถาม กำลังสิต้มปลาเด้อ
จะปิ้งครับ นะครับ นี่ก็แผนกแม่ครัวมันจะปิ้งปลาอ้าวปลาข้อเข้าไปต้มบ่ครับต้ม
ต้มแล้วลูก
คือตอนใหญ่ได้สะ
นี่จะอะไร
บอกคือตอนใหญ่แท้สนอก
ปลาอยู่โล
เอาเขียงมาให้เพิ่นเนี่ย
เอาเกียร์มาแน่นะ
โอ้อันนี้แผนกเพิ่นครับ ติดตามครับแซ่บครับมื้อนี้ ไปครับอันนี้ครับอันนี้ก็ แม่บ้านทางเทิงครับอันนี้แผนกแม่ครัวเพิ่นก็มาใส่แล้วเรียบร้อย เพิ่นว่าห้ามคนเด้อฝามันสิคาวเพิ่นบอก นี่นะครับบรรยากาศบ้านๆข้างกินเขาข้างห้วยครับ เอาครับอันนี้ก็ พอโดนเพิ่นกะก้อยปลาครับนะครับ
ว่าที่ต้องการ
เอาครับ
ยอดเลยเว้ย กะละมังก้อยกันน้อย
เอาติดตามครับ รับรองแซ่บแต่ว่ายังขาดหมูแดงครับตัวนี้ครับเดี๋ยวให้คุณเอาหมูแดงมาเพิ่มครับ เนาะ พอตายเนาะ
สุดยอดเลยสุดยอด ไม่บงยังไงคือบ่มี
ตำบักหุ่งครับ
ครับ
คันข้าวออกแล้วเนาะ
มันจะบ่ข้าวเลยได้ป่ะ
มันสิบ่ข้าวคั้นน้ำข้าวมันออก แม่มันใกล้กันสิคั้นเสียหม้อต้มแล้วนะพ่อเนาะ อยู่ไกลกันหมด
ใส่หม้อต้มใส่หม้อต้มได้ป่ะ
นั่นบ่
หม้อต้ม ข้าว คือ 20 เงินบาท มาส่วนบาทว่าจะใส่ต้มใส่แกง น้อยๆนี่เขา
นี่แหละครับทางวิถีอีสานเอาข้างห้วยเลยครับ
จิกแต่หัว หัวจิกแต่สะ
เป็นจังบุญจังกรรมนำแต่ง
ติดตามครับตัวนี้ครับไฟปากใกล้ๆแล้วครับ
ให้เป็นคู่แข่งกับวาสนา
ติดตามครับวันนี้ รับรองบ่ผิดหวัง
แม้แต่หยดน้ำตา ก็บ่มีโอกาสเห็น คำสัญญาให้ไว้คงท่าดวงใจด้วยความทุกข์เข็น ดวงจิตที่ไร้คนเห็น อยากพ่อเนื้อเย็นมาหลายแรมปี เบิ่งลำโขงไหล ใจสลายเหือสุดท้ายเอ้ยหูโตดี ว่าบ่มีทางในยังจูงมือกับคนดีเพราะผมนี้ เฮาสองต่างกัน
แดงครับหมูแดงมาเพิ่มนะครับความส้มครับวันนี้เอาละบาด
ปรุงเลยบัด ตั้งกันเลยครับ
รสยอดเลย
โอเคเลยปรุงได้เลยบัด
มันจังเลือกอายเจ็บ
เริ่ม
นะวันนี้
ปวด
ปรุง
เพิ่มความส้มนะครับ
ทุกอย่าง
เอาครับติดตามมั้งครับ
บ่มีเจ้า
ครับ
บ่ฮู้ว่า
เติมหอมครับเติมหอม
แล้ว ข้าวคั่วพริกกระเดียด
ข้าวคั่วครับ
คือเลือก
ข้าวคั่ว
หัวใจนี้
อันนี้กับพริกป่นครับ
ต้องเกิดต้องตายอีกกี่พันปีอายนี่สิสมหวัง
แป้งนัวเนาะ
วันนี้จะมาทำมาซีได้ใส่ลายแซ่บลายได้ผม
ใส่เลยแซ่บเจ้าคักแล้ว
ปลาหน่อยนึงครับ
แล่นมาได้เลย
อันนี้แก้ข้าวครับแก้ข้าวจะหน่อยครับ ปลาอยากข้าวหน่อยพอเนาะ นี่ครับที่เด็ดครับเด็ดครับ
ใส่ซอสครับ บ่ใช่ว่าท่านเป็นนะเขาเรียกว่าปรุงแต่งรส
สุดท้ายอ้ายฮู้โต
น้ำปลาแดกนี่นึง
ปลาแดกครับ
ว่าบ่มีทางในยังจูงมือกับ
มันจะไหนล่ะ
เติมความนัว
เอาที่บ้าน เอาเลยได้ป่ะ
เอาเลยครับอันนี้ครับเอาครับ
บ่ฮู้
เอาแต่เจ้าว่าลอง ตัวเดียวนี่ ตัวนี้ก็ว่าเป็นเครื่องซักผ้า โอ้ สุดยอดเลย
ทีมครับวันนี้ ไหนพ่อขาดยัง เอาครับ เขาไม่สู้แต่ตัวแล้วครับปรุงไปเรื่อยครับปรุงตอนมันแซ่บหมดนะครับ อันนี้ครับแม่เอาป้อมมันก็จะตำมะฮุ่งนะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
ชูรส
นะครับนี่แหละมันนัว
ของนัว กอก
กรอบครับ
อย่าพอ กัน
เขาบ่มีบ่ใส่เลย เขาตักขึ้นมาล้างมือ
เนี่ยนี่เอามาน้ำสะอาดเลยได้หา
เทียบกับพริกไว้นะ
ปลาร้าครับขาดบ่ได้ครับ
เขาว่าดอกอันนี้นะ
บ่รู้แล้วเฮ็ดใส่ตุ้ยไหมฮะ โอ้
เติมครับปลาแดกตอนครับ ก็ผมนัวครับเอาละวันนี้ได้แล้ว
เรียบร้อย
มันฟรีสไตล์จนใครๆมองเราไม่ดีสาวบ้านนอกแต่งโตเกาหลีฟังเพลงอิน
ครับอันนี้
ออฟแดนและบอยแบนด์
มาเดินข้าวเด้อมาเดินข้าวเที่ยงครับป่านนี้ นู่นน่ะพักกับพักนี่แหละครับ พักตามบ้านเขานี่แหละครับ
ข้าวแล้วนะที
มันบ่พออย่างก็
พักข้างครับ เอาครับวันนี้ครับ กินครับวันนี้ครับเบานัวหัวมวนครับพ่อตายครับ
บ่ได้ว่า
ครับ
นั่งก็
ลาบปลานี่ครับบรรยากาศครับ
จนอีพอพันใจ
บรรยากาศครับ
สุดท้ายจนหูโตตน
ไม่นี่แหละปลาโดนั่น
ครั้งนี้ครั้งแรก
ลาบปลาโดนะครับ
เกิดเป็นคนอีสานและก็คนอีสานมี
ก้อยปลาโดผมเกิดมาผมพากินเพื่อแรกแล้วผมเกิดมานี่โอ้แน่นอนแห้งครับแซ่บแห้งครับ
ยังจดยังจำวิธีบ้านเฮาเสียงพิณเฮา
ต้มปลาครับต้มปลา
ยาวเจ้ายาวหมอลำเจ้ายาว
ต้มปลาต้มปลาครับ
วงตอนที่ต้องเกี่ยวเบาบ่ลืมเรื่องราวบนที่12และของ14
ต้มปลาข้อกระดูกปลาโดครับ
มันสุดยอด
ไปครับ ไปครับไปครับ โอ้โห ทีเด็ดครับมอไตครับ คนเดิมครับ
ยังได้ขึ้นกลับ
เพื่อนร่วมกันตายหมดเหลือแต่เคยอ้อม
สิคือคำพูด
นี่มึงนี่แหละต้องหลอกจากแก
เลือดเจ้า
ผมมากินหัวนี่
แต่เล่าอ่อน
แม่
เกิดเป็นคนอีสานและก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอ
นี่แหละครับ
มี
บรรยากาศบ้านๆนะครับกินแซ่บครับ
ไว้
ยังจดยังจำวิธีบ้านเฮาเสียงพิณเฮาเสียงแคนยาวยาว
เบาน้ำเบาน้ำหัวหมดกันนะครับ แม่แม่ไม่ได้ครับเนี่ย
ที่ต้องเกี่ยว
ว่างๆเฮา
บ่ลืมเรื่อง
ว่างๆเนาะ
ครับบรรยากาศริมหนองกันนะครับ ครับแซ่บป่ะแม่ โอ้ยเจ้าทงเจ้าถ่านะครับเนาะ
มาเด้อมากิน
เขาเห็นแล้วโอ้
ซ้ำใดก็ตายบ่หลับยังได้ขึ้นกลับเมื่อ
โอ้ขักเลยครับ
คือเก่าคง
แซ่บแห้งเลย
คำพูดเท่า
บอลน้องหมดกันครับตามภาษานะครับมันบ้าเนาะครับเนาะ
แต่เล่าอ้อยต่อย
เก่า
เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำยังจดยังจำวิธีบ้านเฮา
หลังจากกินข้าวอิ่มครับ มานั่งเสมอยครับ
ยาวเจ้ายาวหมอลำ
ไปตามกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อวันนี้ครับ
ที่ต้องเกี่ยวเบา
เดี๋ยวอีกอยู่ดอกแต่ว่าถ้าติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ เท่านี้กันครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ
เสียงพิณเฮา